สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้ IELTS Writing AI ที่ผมทำขึ้นมานะครับทำขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับ คือขั้นแรกเลยครับ เข้ามาที่เว็บภูผาติวเตอร์นะครับ search ภูผาติวเตอร์ครับ กดเข้าไปในเว็บภูผาติวเตอร์นะครับ มาที่ IELTS Writing นะครับ แอนนั้นโอเค AI ตัวนี้ทำอะไรได้นะครับ AI ตัวนี้มันจะช่วยทำให้ทุกคนเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องการเขียนนะครับ เขียน sentence ได้ดีขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมติเราก็พิมพ์ hi hi ไปนะครับ มันจะช่วย paraphrase เป็น sentence ของ IELTS ที่เกิน 7 นั่นเองนะครับ ซึ่งผมบอกให้ว่าเนี่ยมันบอกว่า hello please provide me with the sentence you would like to be paraphrased แสดงว่าเราต้อง input sentence ที่เราเขียนนะครับ ใน writing นะครับ ที่เราอยากจะพัฒนาให้มันดีขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็น task 1 ยกตัวอย่างนะครับ เช่น the bar graph shows that Canada show the population of Canada people โอเคนะครับ เรากดฮึบมันก็จะ paraphrase เป็นคำที่ดีขึ้น ซึ่งกลายเป็น IELTS 7.0 นี่ก็คือ the bar graph illustrate the demographic distribution within the Canada population นะครับ เป็นไง เป็นไง ดีไหมทุกคน ผมแนะนำนะครับให้ใส่แค่ sentence เดียวเท่านั้นนะครับ มันจะ work ดีที่สุดถ้ามันเป็น sentence เดียวนะครับ ทีละ sentence เราค่อยๆเรียนกันไปทีละ sentence นะครับ กด paraphrase กด paraphrase ไปได้เลย ไอ้ตัวนี้ทำเองนะครับ ก็อย่าหวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็อีกอย่างนะครับ ถ้าเกิดว่าเลื่อนลงมานิดนึงเนี่ย ก็จะเห็นเคล็ดลับวิชามารของ IELTS Writing เอ้ย IELTS Reading 9.0 ของ Mr.Phoops นะครับ 990 บาทเท่านั้นนะครับ ทุกคนไปเรียนกันได้เลย สนใจคลิกลิงก์ add line เข้ามาเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเจอกันใน Line โอเคนะ เจอใน Line โอเคนะ